สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ 17 มิถุนายน 2567 <coughs> ก็ วันพรุ่งนี้นะ18 เนี่ยผมกะว่าจะแจ้งพี่น้องเรื่องสภาประชาชน พลเมือง 300 plus นะ ก็รอชมนะพรุ่งนี้ ตอนแรกว่าจะคุยสดๆกับพี่น้องนะ แต่บังเอิญว่าโควต้าการใช้ YouTube นะ หนักไปหน่อยคือผมใช้ YouTube ร่วมกับทีมงานนะเพราะนั้นก็จะมีการ ติดต่อเข้าไปเยอะมากนะดูคลิปต่างๆสรุปเรื่องต่างๆเยอะมาก เพราะนั้นก็เลยโควต้าหมดนะ <laughs> จะถ่ายทอดสดเลยก็ยังไม่ได้ก็เอาเป็นว่าเซฟไว้วันพรุ่งนี้วันที่ 18 นะ จริงวันนี้เรื่องอยากจะชวนพี่น้องคิดเนี่ยคืออันตรายที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะ จากรัฐบาลเพื่อไทยที่บริหารประเทศกันอยู่ตอนนี้ เรา จริงๆเนี่ยควรจะ มองในด้านบวกได้นะว่าการที่มีรัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาการที่มีคุณทักษิณเข้ามา มีส่วนดูนโยบายต่างๆเนี่ย นะครับเชื่อว่าน่าจะดีกว่าที่ สมัยประยุทธ์นะบริหารบ้านเมือง อิทธิพลของเจ้าสัวหรือว่านะการจะเอารัดเอาเปรียบ บ้านเมืองในกลุ่มคณะรัฐมนตรีเนี่ยมันก็อาจจะ น่าจะลดลงไปบ้างนะใครที่ทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนี่ อย่างน้อยก็ยังมีคนมาคุมว่างั้นเถอะ แต่ขณะเดียวกันเรามองไปด้วยว่า มันเป็นการบริหารต่อมาจากยุคของประยุทธ์ โครงสร้างเครือข่ายข้าราชการประจำต่างๆเนี่ย มันเป็นของเครือข่ายเก่าซะเยอะเลยนะประยุทธ์อยู่ 8-9 ปีนี่คือทุกที่เป็นคนของเขาหมด รวมทั้งภูมิใจไทยแล้วก็พรรคร่วมอื่นๆนะ เพราะฉะนั้น การจะเข้าไปแกะไปอะไรเนี่ยนะมันก็ ไม่ง่ายอะ แล้วกลุ่มที่ลงรากนะ ฝังรากลงไปในกลุ่มผลประโยชน์เนี่ย ก็ได้กระทรวงสำคัญสำคัญที่ตัวเองต้องการ เพื่อไทยก็จะได้ในส่วนที่จำเป็นต้องได้ที่ต่อรองกันได้เหมือนกันเถอะ ไม่ได้มีอำนาจสมบูรณ์เต็มที่ ซึ่งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องไปจับตานะ งบประมาณปี 68 เนี่ยเดี๋ยวจะมีการพูดคุยกันเนี่ย ก็หวังว่าเราจะพี่น้องประชาชนนะ จะได้ช่วยกันติดตาม ฝั่งของสภาประชาชนที่เราจะ ตั้งกันขึ้นมาเนี่ยผมว่าเรามีงานที่ต้องทำเยอะแยะไปหมด นะครับอาจจะลอง นะ ทำเป็นเรื่องเป็นราวกันดูว่า เราจะติดตามข้อมูลข่าวสารนะช่วยกันรายงานข่าวอะไรกันยังไง หรือจะในเชิงรุกเนี่ยจะ สร้างพลังพลเมือง300 plus กันอย่างไรเนี่ย ซึ่ง ผมเชื่อว่านะมันจะเป็นกิจกรรมซึ่ง สนุกนะ พลเมือง300 plus ต้องไปเจออสมนะ จิตอาสาอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเราไม่ใช่อะไรที่บุ่มบามที่จะไปทำในส่วนที่มัน นะท้าทายหรือว่า ทำให้เกิดความ เป็นอันตรายนะต่อ พี่น้องร่วมขบวนการ กิจกรรมเราจริงๆมันไม่มีอะไรเสี่ยง มันเป็นเรื่องการติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องต่างๆแล้วสำหรับการจับหูจับตารัฐบาลการ ตรวจสอบเชิงข้อมูล การช่วยกันกระจายข่าวการวิเคราะห์วิจารณ์เนี่ย มันเป็นหน้าที่ของพลเมืองเราอยู่แล้วนะ อันตรายในยุครัฐบาลเพื่อไทยนี่คือ กระทรวงหลายกระทรวงไม่ได้คุม แล้วมันมีกลุ่มผลประโยชน์เก่าๆนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็คือนะ เรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน อันนี้สลิมเนี่ยก็ดูกันอย่างเต็มที่แล้วนะ แต่นะเท่าที่ผมดูเนี่ยตัวที่มันน่าเป็นห่วงมากๆก็คือนี่แหละ เรื่องการจะเสียแผ่นดินเนี่ยนะการเปิดดูนโยบายเกี่ยวกับที่ดินจะให้ต่างชาติ นะเปิดให้ต่างชาติได้สิทธิในการซื้อ อะไรมากขึ้นนะแล้วบังเอิญตัวนายกเนี่ยอยู่ใน กลุ่มธุรกิจเรื่องอสังหาริมทรัพย์มีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ นะมันก็จะมีหลายเรื่องที่สังคมจับหูจับตาดู เรื่องกระบวนการยุติธรรมนะซึ่งมันก็ติดแงกนะวันนี้ จะปล่อยนักโทษทางการเมืองอะไรทั้งหมดเนี่ยคุณทักษิณก็อาจจะ ติดร่างแหไปอยู่ในฐานะนักโทษการเมืองด้วยอย่างเงี้ย ก็จะยาก แต่ตัวที่ผมคิดว่านะในเชิง โครงสร้างใหญ่เนี่ย เป็นห่วงว่าเพื่อไทยเนี่ย วันนี้ดูเหมือนว่าจะเน้นไปที่การ เขาเรียก quick fix นะ คืออะไรที่ ถ้าเป็นการรักษาอาการโรคนี้ก็คือการกินยาแก้ปวด นะมันทำให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปได้ก่อน ก็ไม่ผิด แต่ว่ามันก็น่าจะตั้งคำถามได้เหมือนกันว่า แล้วเมื่อไหร่ประเทศไทยจะฟื้น นะ การท่องเที่ยวนะ เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆเนี่ย มันเป็นเรื่องพวกนี้หมดเลย นอกจาก Quick Fix นะก็คือเอาแบบให้ได้เงินเร็วๆก่อนเนี่ย แล้วเนี่ย ไอ้เรื่องที่จะไปสร้างโครงสร้างใหญ่ๆนะ ที่ให้แล้วก็กระตุ้นไปให้คนได้เกิดศักยภาพเนี่ย เราดูแล้วมันก็ ไม่มีนะ มันผิดวิสัยของคุณทักษิณนะ เรื่องการสร้างเนี่ยอาจจะเป็นไปได้4ปีซ่อม4ปีสร้างนะมันก็ต้องซ่อมก่อนนะ ก็ต้องนะเพิ่มรายได้ นะ เรื่องลดรายจ่ายนี่เราดูแล้วไม่ลด งบประมาณขาดดุลก็ตั้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะ หนี้สินที่มันจะเพิ่มขึ้นจากเมกะโปรเจกต์ต่างๆหรือการกู้ยืมเงินเพื่อมาแจกแล้วแจกเพื่อให้ซื้อ มือถืออย่างเงี้ย จะอ้างว่าเป็นการเอาไปเป็นเครื่องมือทำมาหากินเนี่ยจริงมันก็ฟังไม่ขึ้น เพราะว่าการให้กู้ยืมเงินเนี่ยเป็นไปเพื่อให้มัน เรียกว่าเกิด คลื่นต่างๆใช่ไหม นะเกิดการหมุนนะ ไปลงทุนที่มือถือเนี่ยถ้าคนซื้อมือถือปุ๊บแล้วสร้าง รายได้สร้างฐานะ ได้เนี่ย ประเทศไทยก็ไม่มีคนจนแล้วครับเพราะมันมีคนที่มีมือถือเกือบทั้งนั้น แล้วถามว่ามือถือเนี่ย มันไปทำให้วิถีชีวิต การทำมาหากินมันดีขึ้นจริงหรือเนี่ย มีกี่คนที่ยังไม่มีมือถือนี่ก็น่าสนใจนะ มีมือถือแล้วก็ต้องมีจ่ายรายเดือนมีค่าเน็ต แล้วมันจะไปสร้าง รายได้เพิ่มตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันตรายนะ จากรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวรัฐบาลเพื่อไทยอย่างเดียว แต่มันเกิดจากสิ่งที่มันสะสมมายาวนาน แล้วโครงสร้างอำนาจที่มันเป็นอยู่ แล้วทิศทางที่รัฐบาลเพื่อไทยกำลังจะเดินเกม แล้ววันนี้ล่าสุดเนี่ย เรื่องจุดยืนนะสงครามยูเครน ปรากฏไทยเราเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศ ที่ไม่เห็นด้วยกับร่างของทางฝั่ง ประเทศใหญ่ๆทั้งหลายประเทศยุโรปนะที่เขาถือว่ามันจะต้องนะ มีจุดยืนในการ สร้างสันติภาพระหว่างนะรัสเซียยูเครน ไทยเราอยู่ในกลุ่มประเทศไม่กี่ประเทศ นะครับที่ไม่เอาด้วยนั่นเป็นเพราะว่ารัสเซียไม่ได้อยู่ในนั้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่เป็นเรื่องประหลาดมากนะ แล้วเกิดขึ้นในยุค รัฐบาลที่ เราไม่น่าเชื่อว่าจะมีความคิดไปในแนวทาง นะรัสเซียและก็จีนไม่ใช่ไปลักษณะที่ไปแบบมีหลักมีเกณฑ์นะ ไปแบบเป็นติ่งเขานะ อะไรหลายอย่างที่ผมไม่สบายใจรัฐบาลเพื่อไทยชุดนี้ คือทุกอย่างมัน นะผิดฝาผิดตัวไปหมด แล้วดูเหมือนวินาศกาเลวิปริตพุทธิความคิดความอ่านดูการทำงานต่างๆเนี่ย มันเละเทะไปหมดนะ เพราะฉะนั้นก็ให้พี่น้องจับหูจับตากันต่อไปนะแล้วก็เป็นบทสะท้อนว่าพวกเราเนี่ย นะจะนั่งดูเฉยๆไม่ได้อะต้องมาร่วมกันมีส่วนร่วมนะ ต้องช่วยกันวันนี้ก็มาเจิมนะจริงๆถ้าได้คุยกันสดๆก็จะยาวกว่านี้แต่เป็นว่าพรุ่งนี้ผมจะประกาศนะครับว่าพี่น้อง นะทุกจังหวัด แล้วก็หลายประเทศทั่วโลกเนี่ยเราจะมาร่วมมือกันเป็น นะครับเป็นพลังของประชาชน พลเมือง300 plus นะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอะไรยังไงพรุ่งนี้คอยติดตามนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะให้หายคิดถึงพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะครับบุญรักษานะครับ